เอาละครับโอ้โห เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับโอ้โหเตะกันแล้วหุ่นยนต์ใจเย็น ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่ Pico ต้องพูดกี่ take เนี่ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่ People Playground กันอีกครั้งครับผม วันนี้เราก็จะมาทรมานหุ่นยนต์พวกนี้กันนะครับผม เนื่องจากภาคที่แล้วเนี่ยเราทรมานเอ่อเราทรมานคนไปแล้วสินะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ย ผมแนะนำให้ไปกดตรงนี้ครับผมนี่มันจะขึ้นมาบนมุมขวาบนตรงนี้ครับผม โอเค เราไปดูคลิปกันต่อกันเลยปึ้งก้อยมันไส้ชิบหายเลยกับไปหุ่นยนต์เนี่ย ก็สำหรับหุ่นยนต์เนี่ยเขาอธิบายว่ามันเนี่ยแข็งแรงกว่ามนุษย์นะครับผม ก็อยู่แล้วครับผมหุ่นมันมันมันหุ่นยนต์อ่ะมันมันไม่ใช่คนนะใช่ไหมวิธีแรกครับผมไม้เบสบอลนะครับผมไม้เบสบอลมันดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพมากสุดนะเป็นไงหุ่นยนต์โอ้โหอุ๊ยเฮ้ยคลิปจบคลิปจบคลิปพูดพูดพูดเล่นนะครับผม <laughs> นี่เป็นไงเป็นไงจบเราไม่เราจะไม่จบคลิปจนกว่าไม้เบสบอลมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเราจะคิดปืนพวกนี้มาทำไมอ่ะใช่ไหมเราจะคิดปืนพวกนี้มาทำไมกระจอกเครื่องทิ้งในเมื่อในเมื่อเอ่อไม้เบสบอลเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพสามารถฆ่าไอ้หุ่นยนต์ได้แล้วดูนี่ดูนี่มีปึ้งห้อยเป็นไงเป็นเนี่ย what the มันมันมันถ้าสมมุติเราไม่ใช้เอ่อไม้เบสบอลอ่ะอ่าเรามาใช้ปืนกันนะฮะเราจะมาใช้ sniper นะผมปึ้งปึ้งโอ้โหเฮ้ยมันยิงเข้าเนี่ยปืนเฮ้ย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 ถึบเหมือนกันนะเราแต่โดนไม้เบสบอลดันไม่ตายซะงั้นน่ะนี่นี่ Barrett นะนี่ Barrett นะรู้ไหมว่ามันเป็น sniper ที่แรงที่สุดในโลกรู้ไหมอ้าวบ่นบ่นปุ๊บตายเลยเฮ้ย sniper ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะผมในการทรมานหุ่นยนต์อย่างถูกวิธีผมว่าผมว่าฆ่ามากกว่าทำไมดีไม่มี sniper ใช้ระเบิดสิเป็นไงเป็นไงเฮ้ยมีประสิทธิภาพเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องซ้ำมันเข้าไปหนึ่งนัดนะครับผมนี่ปึ้งเข้าไปเฮ้ยมันเขาเปลี่ยน texture missile เนี่ยเพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ยยังยังไม่ตายอะระเบิดกับกระสุนกระสุนดันแรงกว่าซะงั้นอะไรวะเนี่ยกระสุนอาจจะเป็นกระสุนเจาะเกราะอ่านี่มัน high explosive เฉยๆมันก็ระเบิดแต่ไม่เจาะเกราะอ่าต่อไปเอามาใช้เอ่อห้าสิบ caliber กันนะครับผมสามสองหนึ่งปึ้งค่อยนี่เป็นไงนี่มันนี่มีประสิทธิภาพแรงเหมือนกันนะเนี่ยก็มันมันมันยังไม่ตายอ่ะเออเราต้องซ้ำมันไปเรื่อยๆอ่ะแต่มันก็ตายเองแหละอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยไอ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 นี่มันกระจอกมากอะไรวะเนี่ยตายซะไอหุ่นยนต์ตายซะยังไม่ตายใช่ไหมอะไรวะเนี่ยขนาดขนาดบ่นบ่นปุ๊บตายปรบมือสุดยอดวิธีต่อไปเนี่ยในการเอ่อทรมานหุ่นยนต์เนี่ยก็คือขังมันไว้ครับผมอ่าเป็นไงเห็นเห็นไหมแป๊บเดียวตาย มันมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะเข้าใจไหม ขังเนี่ยผมเนี่ยหมายถึงทำเป็นเหมือนกรงอ่ะโอ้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 ย หุ่นยนต์สงสารหุ่นยนต์มากเมื่อกี้โอ้โหเด็กแทงคอเลยโอเคครับผมผมก็ได้ทำกรงไว้เรียบร้อยนะ วิธีการทรมานเนี่ยก็คือเราจะใช้ระเบิดนะผมอ่ะ ระเบิดมือแล้วกันแล้วก็ผสมด้วยระเบิดของเยอรมันนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็เอ่อ activate นะครับผมแล้วก็เอ่อ เป็นไงครับผมหุ่นยนต์มันจะเจ็บปวดมากนะครับผมถึงกับตายเลย ถ้าเกิดเราใช้ระเบิดที่มันผมอยากรู้ระเบิดอันไหนมันผมว่า ที เอ็น ที น่าจะแรงสุด เฮ้ยได้ผลจริงด้วย ถ้าเกิดเราไม่ใช้ระเบิดอ่ะอ่า เราจะมาใช้ไฟฟ้ากันนะผมอ่ะนี่เราจะใช้เทสลาเอดิสันเหมือนภาคที่แล้วครับผมนี่เป็นไง คูณสองพลังนะครับผม นี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเทสลามันจะทำให้มันเกิดเหรอ What อะไรวะเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแปลกๆแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ๋อครั้งนี้ครั้งนี้ตายจริงอันอันนี้มันก็เป็นคอยที่เอ่อ นะเอ่อ อันอันตรายเหมือนกันนะครับผมคือถ้าคนเข้าไปอยู่ในนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยจะตายทันทีเลยครับผมอุ้ย อืม ถ้าเกิดเรายิ่งทำให้มันแรงในการเอ่อฝืนนะครับผมให้มันไปสัมผัสทุกที่ครับผมนี่เราจะฝืนนะครับผมอ่า ครั้งนี้ทุกที่เนี่ยมันก็จะโดนไฟฟ้าหมดแล้วครับผมคืออันนี้เหมือนโอ้โหอะไรวะเนี่ยเหมือน <laughs> เหมือนเครื่องย้อนเวลาอย่างไงก็ไม่รู้เป็นไงเป็นไงคนเป็นไงนี่นี่นี่คือวิธีการทำสมูทตี้นะ <laughs> เอ้ยเป็นไงหุ่นยนต์เป็นไงเอานี่นี่มันคนมันไม่ใช่หุ่นยนต์ผมขอโทษผมขอโทษ อีกวิธีหนึ่งนะผมผมไม่ค่อยเล่นไอเนี้ยนี่มันคือแม่เหล็กนะผมอ่า แล้วแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะดูดเหล็กใช่ไหมครับผมมันก็จะดูดไอ้หุ่นยนต์อ่าเป็นไงหุ่นยนต์ก็ติดอยู่ตรงนั้นตลอดทั้งชีวิตครับผมหุ่นยนต์เหรอเป็นไงเป็นไงโอ้โหรัศมีรัศมีมันไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เป็นไงหุ่นยนต์หุ่นยนต์เป็นไงรักกันให้มากรักกันไหม <laughs> แล้วเอ่อเราก็จะจบชีวิตหุ่นยนต์ด้วยอ่านี่ครับผมมันจะดูดมาด้วยความเร็วสูงก็ชนเข้ากับหุ่นยนต์ด้วยความเร็วแสงครับผม เออทำไมมันช้าจังวะนี่มาแล้วครับผมนี่ชนบึ้งโอ้ไม่มันมันมันไม่เป็นไปตามที่ผมคิดเอ้ยโอ้โหเด้งเด้งเลย <laughs> ถ้าสมมุติคนมาเนี่ยคนก็บอกนี่มันก็แค่เทคโนโลยีกระจอกกระจอกนั่นเองอะถ้าเกิดเอ่อเนี่ยดาบมันอุ้ยอืมอืมถ้าเกิดเราทำแบบนี้เนี่ยสวิงอ๋อ เจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดไหมสวิงอ๋อ สวิงอืม คือเป็นระบบออโต้ครับผมเหมือนประตูเซเว่นอย่างงี้มูฟชึกเข้าไปประตูเซเว่นประตูเซเว่นชิงหัว คลิปนี้มันตั้งผมตั้งชื่อคลิปว่ามันเป็นวิธีมันเป็นคลิปทรมานหุ่นยนต์ทำไมต้องมาทรมานคนด้วย และอีกวิธีหนึ่งเนี่ยในการทรมานหุ่นยนต์เนี่ยก็คือทำเหมือนมนุษย์นั่นแหละมนุษย์มันจะมีโรงพักใช่ไหมนี่ก็คือโรงพักทำสำหรับหุ่นยนต์นั่นแหละไอ้หุ่นยนต์เข้าไปได้แล้ว เอ้ยอยู่ในนี้ก็ไม่มีอะไรทำเลยมีแต่เก้าอี้โง่ๆเฮ้ยหมันไส้โอ้ยเฮ้ยฉันเป็นหุ่นยนต์ฉันต้องแข็งแรงสิฉันจะสามารถต่อยต่อยไปเลยเฮ้ยโอ้โหไฟไฟพังแต่กำแพงไม่พังเฮ้ย อยู่แต่ในนี้ก็ไปไหนไม่ได้เขาก็ล็อกดาวน์กันอีกแล้วก็ไปไหนไม่ได้เฮ้ยหมันไส้ เฮ้ยไม่มีอะไรทำเลยเปิดทีวีดูหน่อยสิวะ โอ้โหมือหักแล้วหุ่นยนต์ นาซามันโอ้โอ้รับไม่ได้ หุ่นหุ่นยนต์หัวเขาก็จะหมุนแบบเป็นไหนเสกมาไหม ไม่ได้จะมาส่งจรวดในตอนนี้ปิดทีวีดีกว่าปิดทีวีปิดทีวีเลยโอ้โหโอ้ โอ้โห ปิดทีวีนี่ถึงกับสลบเลย มันต้องมีวิธีที่ทำให้ฉันออกไปได้สิ เป็นไงเป็นไงเจ้ากำแพงเป็นไงเป็นไงเป็นไงกำแพงเอ้ยโอ้โห หุ่นยนต์เขาตายก่อนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยฉัน respawn มากี่ครั้งแล้วเนี่ยคือ คือฉันฉันจะออกไปยังไงใช่ไหมฉัน ผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยลักพาหุ่นยนต์แบบผิดกฎหมายอ่ะ ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะผมเอ่อทำเป็นเอ่อโรงพักธรรมดา อืมจริงเหรอแล้วทำไมฉันจึงได้ยินเสียงไอ้หุ่นยนต์ข้างในล่ะ อืมมันรู้มันรู้เอาเป็นว่าเราขอเอ่อทำแบบนี้กับคุณแล้วกันเอ้ยเอ้ยเป็นไงลักพาหุ่นยนต์ใช่ไหม เอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับลักพาหุ่นยนต์ด้วย หุ่นยนต์ฉันมาแล้ว อ้าวเจ้าหุ่นยนต์ นายอยู่ในนั้นใช่ไหม นายส่งเสียงหน่อยสิเออคือคือกูตายแล้วกูจะส่งเสียงได้ไงอ่ะ เฮ้ยเออไหนไหนไหนก็ส่งเสียงโอเคเดี๋ยวฉันไปเอาพันธมิตรมาช่วยนายออกมา ผมเขย่าหัวไม่ได้แล้วอ่ะคือเขย่าหัวทุกครั้งคนมันจะตายทราบแล้วครับเราจะปล่อยเอ่อหุ่นยนต์นี้ออกมาด้วยวิธี hardcore ของเราปึ้งเข้าไปเป็นไงโอ้โหผมว่าฆ่าหุ่นยนต์มากกว่าสามสองหนึ่งยิงเข้าไปนี่โอ้กระสุนเด้งเลยอะ ยิงเข้าไปมันยิงแบบเป็นองศาไงโอ้โห โอ้โห ผมว่า ผมผมว่านะ แบบนี้ดีกว่านี่ไม่ดีสำหรับคอมหรอกโอ้โหเฟรม frame rate ก็กลับมาได้ฮะ <laughs> อ๋อ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม เฮ้ยนายนายควรจะขอบคุณฉันนะว่าฉันเนี่ย ช่วยนายออกมาจากไอ้โรงพักโง่ๆอ่ะ อ่าดีมากเลยฉันจะไม่เราฉันจะไม่ฆ่านายอีกต่อไปแล้ว เรามาคืนดีกันเถอะไอ้มนุษย์ เฮ้ยก็ดีเหมือนกันน่ะ เราจะได้ไม่ต้องฆ่ากันแล้วเราก็จะได้ร่วมมือกันไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันขอ เป็นมิตรกับนายเหมือนกันไอ้หุ่นยนต์ เรามา shake hand กันหน่อยนี่ โอ้โห และในเมื่อทั้งสองเนี่ยเขาคืนดีกันนะครับผม มันก็จะมักมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับผม จุนไอ้เจ้ากอสมันกลับมาแล้ว ไม่เป็นไรเจ้ามนุษย์ฉันจะฆ่ามันเองย่าเป็นไง เป็นไง ฉันอือฉันโดนกดจากมันอ่ะ อือ ไม่นะไอ้เจ้าเพื่อนเพื่อนหุ่นยนต์ ไม่นะฉันเพิ่งช่วยนายออกมาเองทำไม นี่ไอ้เจ้ากอสมันไส้มากเลยเอ้ยเอ้ย ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยทำไมกอสมันกลับมาอีกแล้วเหรอ ใช่ ฉันกลับมาแล้วดอยซไม่ไม่ไม่เรามาคืนดีกันไหมโอ้โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่ากอสจะครองโลกจะครองโลกและจะครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันมันก็ครองโลกเหมือนกันไม่ใช่ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ครับผม ภาคต่อไปเนี่ยเราจะมาดูกันซิว่า คนกับหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะร่วมมือกันและสามารถเอาชนะไอ้เจ้ากอสได้หรือไม่ครับผมมา ก็ขอบคุณที่ดูภาคนี้ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ